7 สิ่งธรรมดาที่ทรงพลังที่จะทำให้คุณรวยเร็วขึ้นค่ะ หลาย ๆ ครั้งที่เรามองข้ามสิ่งต่าง ๆ เหล่านี้ไปแล้วเราก็งงว่าเอ๊ะทำไมเราทำแล้วทำไมมันไม่ดีขึ้นสักที ไม่สำเร็จขึ้นสักที ไม่รวยขึ้นสักที วันนี้จะเอามาให้ 7 สิ่งค่ะ อย่างแรกเลย นั่นก็คือ work in silence ก็คือเวลาเราลงมือทำอะไรเนี่ย พยายามอย่าไปประกาศหรือว่าบอกอธิบายเป้าหมายการลงมือทำหรือแผนการของเราอย่างละเอียด ให้กับคนอื่นรู้ค่ะ หลาย ๆ ครั้งที่เราควรที่จะเหมือนลงไปฝังตัวอยู่ในหลุม แล้วก็ฝึกวิทยายุทธเพื่อให้ตัวเราเองนี่แหละ เข้มแข็งกับตัวเราเอง ให้ตัวเราเองเนี่ยไม่ต้องได้ยินเสียงภายนอกรอบข้างมากมายจนเกินไปทำให้เราสับสนและกังวล แล้วก็สงสัยในตัวเองในที่สุด จริง ๆ แล้วเนี่ยเวลาที่เขาบอกให้ประกาศเป้าหมายเนี่ยให้ประกาศกับตัวเองค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องประกาศตีฆ้องร้องป่าวให้คนอื่นเนี่ยมารู้ว่าเป้าหมายของเราคืออะไร เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้ประกาศออกไป มันจะมีเสียงต่างๆ จากหลายๆ คนจากหวังดีจากไม่หวังดี หวังดีจริง หวังดีไม่จริงก็แล้วแต่ก็จะเข้ามาให้คำแนะนำแสดงความคิดเห็น ซึ่งหลาย ๆ ครั้ง ความคิดเห็นเหล่านั้นเป็นความคิดเห็นราคาถูกที่หลาย ๆ ครั้ง คนที่ให้ความคิดเห็นเองก็ยังไม่มีผลลัพธ์ในสิ่งนั้นเลย เพราะฉะนั้นวันนี้คุณควรที่จะต้องรู้ว่าถ้าคุณอยากรวยเร็วขึ้น ต้อง work in silence เก็บความลับในการสร้างเป้าหมายของคุณไว้เงียบๆค่ะ อย่างที่ 2 คือ be selfish with your time ก็คือให้คุณเนี่ยเห็นแก่ตัวหน่อยกับเวลาของคุณ เวลาของคุณไม่ได้มีมากมาย ให้ใครจะเผาผลาญเวลาของคุณทิ้งก็ได้ คุณไม่ได้มีเวลามากมายเพื่อที่จะใช้ทำอะไรไร้สาระ เพราะฉะนั้นให้รู้ไว้ว่าเวลาทุกนาที ทุกชั่วโมง ทุกวินาทีของคุณเนี่ยมันมีค่า อย่าคิดว่าคุณสามารถเผาเวลาทิ้งไปกับอะไรก็ได้ ไปกับสิ่งที่มันไม่จำเป็น ไปกับสิ่งที่มันไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรเลยสำหรับคุณ ถ้าเวลาวันนี้ของคุณ มันคือเวลาที่คุณกำลังสร้างตัว เพื่อให้ก้าวกระโดดไปในผลลัพธ์ที่คุณกำลังปักเป้าเอาไว้ ให้รู้ไว้เลยว่าสิ่งที่คุณจะต้องเห็นแก่ตัวมากที่สุด คือเห็นแก่ตัวในเวลาของตัวเองค่ะ สิ่งที่ 3 ค่ะคือ learn and do ค่ะ หลาย ๆ ครั้งที่หลาย ๆ คนเนี่ยเรียนอะไรมาศึกษาอะไรมา รู้สึกว้าวกับสิ่งที่ได้เรียน รู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่ได้เรียน แต่ไม่ลงมือทำแบบทำทันที เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียนมา แล้วเวลาผ่านไป 24 ชั่วโมง ไฟ ความจำ การเข้าใจของเราจะค่อยๆ ลดลง และเมื่อเวลาผ่านไป 48 ชั่วโมง นอกจากไฟความจำลดลงแล้ว การอยากจะทำมันก็ลดลง รู้ตัวอีกครั้งก็คือไม่ได้อยากทำแล้ว ไม่มีไฟแล้ว รู้สึกไม่อินละ เพราะฉะนั้นหลาย ๆ ครั้งที่หลาย ๆ คนหรือตัวเราเองเนี่ยที่เรียนมาแล้วไม่ทำทันที สุดท้ายก็มักจะมาบอกว่าไม่เห็น work เลยไม่เห็นได้เลย จริงๆอ่ะเราต้องกลับมาดูว่าเราอ่ะได้ทำทันทีหรือเปล่า เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเราตลอดเวลาทุกวินาที อย่าเป็นคนที่เรียนอย่างเดียวหรือเสพอย่างเดียว จงเป็นคนที่ผลิตออกไปด้วย เป็นคนลงมือทำด้วย เป็นคนปล่อยของออกไปด้วย เพื่อที่ว่าสิ่งที่คุณได้รับได้เรียนได้รู้มาในเวลานั้นมันจะได้ทำแบบเต็มที่ และเมื่อคุณทำทันที ครั้งต่อไปที่คุณทำมันจะพัฒนายิ่งขึ้นไปอีกค่ะ สิ่งนี้คือความลับที่จะทำให้คุณรวยเร็วขึ้นค่ะ อย่างที่ 4 ค่ะคือ run one step at a time คือเวลาเราทำอะไรเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือเราต้องทุ่มเทพลังงานโฟกัสไปกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงสิ่งเดียว ได้ยินมาว่าคนเราต้องมีรายได้หลายทาง เราต้องทำหลาย ๆ อย่าง อย่าไปปิดกั้นโอกาสอะไร และหลาย ๆ ครั้งเราก็เห็นว่าเวลาที่เราเปิดรับทุกสิ่งและทำทุกอย่างในเวลาเดียวกัน มันก็มักจะไม่ work เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณกำลังอยากจะสร้างตะกร้าใบนี้ ให้มันสำเร็จได้เร็วขึ้น ให้มันถึงเป้าหมายของคุณอย่างชัดเจนและเร็วขึ้น สิ่งที่เราจะต้องทำคือโฟกัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งณเวลานั้นเพื่อให้มันบรรลุเป้าหมายตามที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าตะกร้าใบแรกยังไม่ดี อย่าเพิ่งไปมีตะกร้าใบถัดไปนะคะ สิ่งที่ 5 ค่ะ embrace your failure ค่ะ ให้คุณโอบกอด ให้คุณน้อมรับ ให้คุณขอบคุณ ให้คุณยินดีกับทุกๆการล้มเหลว รู้ไหมว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยที่คนคนหนึ่งไม่กล้าที่จะล้มเหลว ไม่กล้าที่จะทำผิด สิ่งที่เรามองเห็นก็คือเขาอยู่กับที่และเขาไม่ได้ทำอะไรเลย อย่าไปกลัว อย่าไปกังวลมากมาย อย่าไปทุบตีต่อว่าตัวเองว่า ฉันทำอะไรก็ไม่ work ฉันทำอันนี้ก็ไม่ดี ฉันทำอันนี้ก็ไม่สำเร็จ สิ่งที่เราจะต้องโอบกอด เพื่อให้สิ่งนี้เป็นบทเรียน และเป็นบันไดพาเราขึ้นไปถึงเป้าหมายที่เราปักธงตั้งเอาไว้เนี่ย นั่นก็คือให้คุณเห็นทุกบทเรียนในความล้มเหลว ว่าสิ่งนี้ให้บทเรียนอะไรกับฉัน ฉันได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นฉันจะไม่พลาดกับสิ่งนี้อีกแล้ว ฉันได้เข้าใจสิ่งนี้มากขึ้น ฉันได้ลงมือทำมากขึ้น เมื่อวันไหนก็ตามที่เราได้ก้าวขึ้นไปถึงจุดที่เราปักเป้าไว้เนี่ย เราจะรู้เลยว่า ว้าว ฉันเข้าใจ ในสิ่งทุกอย่างที่ฉันกำลังสร้างขึ้นมา ไม่ว่าจะองค์กรพนักงานลูกน้องทำอะไรผิดพลาด ฉันรู้หมด เพราะฉะนั้นวันนี้จงโอบกอดความล้มเหลว และหาบทเรียนจากสิ่งนั้นค่ะ สิ่งที่ 6 ค่ะ นั่นคือ live below your mean จงใช้ชีวิตต่ำกว่ามาตรฐานที่คุณเป็นค่ะ อย่างเช่นวันนี้เนาะเรามักจะอยู่ในโลกของ materialism โลกของทุนนิยม เพราะฉะนั้นเราก็มักจะประโคมอะไร เพื่อแสดงความรวยของเรา และเราก็อยากจะโชว์ว่าฉันสำเร็จนะ เราก็เลยต้องมีสิ่งนั้น เราต้องมีสิ่งนี้ แต่จริงๆเนี่ยพอกลับมาดู ทรัพย์สินของเราจริงๆแล้วเราเห็นว่ามันไม่ได้เหลืออะไรเลยมันจะทำให้ทุกๆการเติบโตของเรามันยิ่งลดน้อยถอยลงทรัพย์สินที่เราสร้างไว้มันก็จะยิ่งลดลงและยิ่งมีมากขึ้นเท่าไหร่สิ่งที่เราหันกลับไปแล้วมองเห็นทรัพย์สินตัวเองมันก็จะยิ่งลดลงและหลายๆครั้งที่เราเห็นหลายๆคนเนี่ยใช้ชีวิตแบบโอ้โหเกินมาตรฐานชีวิตไปมากแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขายังมีภาระยังมีอะไรที่ทำให้เขาไม่สบายใจหรืออาจจะยังขาดทุนเวลาที่นักธุรกิจเนี่ยมียอดขายเข้ามาเรามียอดขายเข้ามาแคชโฟลว์เข้ามาเยอะมากเราก็เลยไม่ได้ดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยบรรทัดสุดท้ายของเรากำไรคือเท่าไหร่และเวลาเราใช้เงินเนี่ยเราใช้จากมุมมองของยอดขายหรือรายได้ที่เรามีแต่เราลืมดูไปว่ากำไรบรรทัดสุดท้ายของเราเนี่ยมันคือเท่าไหร่ทำให้หลายคนพลาดในการใช้ชีวิตเกินกว่ามาตรฐานที่เราควรจะใช้สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะไปจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะอยากจะบอกว่าถ้าอยากรวยเร็วขึ้นอย่าเพิ่งรีบใช้ชีวิตเกินมาตรฐานจนเกินไปวันหนึ่งที่มีเงินอยากจะใช้เท่าไหร่อยากจะใช้ขนาดไหนอยากจะใช้แบบอิสระยังไงมันใช้ได้อยู่แล้วแต่วันนี้ถ้าคุณอยากสร้างให้มันมั่นคงให้รวยเร็วขึ้นให้สำเร็จเร็วขึ้นอย่าใช้ชีวิตเกินมาตรฐานค่ะและสิ่งสุดท้ายค่ะสิ่งที่7คือ never stop dreaming ค่ะอย่าหยุดฝันค่ะคุณเคยเป็นไหมเวลาที่เราตั้งเป้าอะไรเอาไว้และเราได้แล้วเราก็มักจะเคว้งเคว้งสักพักหนึ่งว่าแล้วเราจะทำยังไงต่อไปเราควรทำอะไรต่อไปดีชีวิตฉันมันก็ได้หมดแล้วคือจริงๆอะถ้าเราค้นในใจเราจริงๆคนเรามีความฝันเสมอค่ะแต่บางครั้งที่เรารู้สึกว่าเราไม่กล้าฝันเพราะเรากลัวว่าเราคงจะไปไม่ถึงเราคงจะทำไม่ได้เราก็เลยหยุดฝันเมื่อเราหยุดฝันตัวเราเองเนี่ยก็เหมือนโดนฟรีซโดนสตาฟเอาไว้เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกทุกคนว่าอย่าหยุดฝันความฝันของคนเนี่ยมันไม่ได้ทำร้ายใครและความฝันของคุณมันอาจจะสร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างคนอีกมากมายด้วยคุณคนเดียวที่ไม่หยุดฝันค่ะอยากทำอะไรทำเลยความฝันมันฟรีทำไมจะฝันไม่ได้ทำไมจะคิดไม่ได้ทำไมจะอยากได้ไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้อยากมีความสุขกับชีวิตแล้วก็รวยเร็วขึ้นสำเร็จเร็วขึ้นจงเป็นคนที่ไม่หยุดฝันค่ะฝาก7สิ่งนี้เอาไว้7สิ่งธรรมดาที่ทรงพลังและจะสร้างความสำเร็จความรวยให้คุณเร็วขึ้นแน่นอนค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยว่าชอบข้อไหนสำหรับคลิปนี้โค้ชใหม่มนัญญาสวัสดีค่ะ